သူတို့တော့ စတုံးနဲ့မလို့မြင်ရတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ထွက်ကြည့်တာမြင်ရတယ်။
မသဝ်းတေႃႇ မသဝ်းတေႃႇ။
ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่าน สวัสดีพี่น้อง สปป.ลาว ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวอย่างร้อนนะครับ วันที่ 17 เดือนตุลาคม ปี 2021 นะครับ มีข่าวอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับพี่น้อง ในรัฐฉานภาคเหนือเมืองโกกับรัฐกะฉิ่นนะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันอย่างรุนแรงนะครับ ที่ในจังหวัดเมืองโก ใกล้ๆ กับเมืองอูตองนะครับ หมู่บ้านแพทราย ทำให้ทหารมิ่นอ่องลายได้ใช้ปืนใหญ่หรือปืน 120 นะครับ ยิงใส่ฐานทัพโกก้างหรือ MNDAA นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ มีการปะทะกันเกิดขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ทำให้ทหารโกก้างต้องไปโจมตีฐานทัพมิ่นอ่องลายนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่าทหารมิ่นอ่องลายอยู่ในฐานแล้วใช้ปืนใหญ่ 120 นะครับ ยิงเข้าไป ยิงไปทุกทิศทางนะครับ เพื่อจะไปขับไล่ทหารโกก้างหรือ MNDAA นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ทำให้พี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีกันประมาณ 400 กว่าคนนะครับ เข้าไปชายแดนจีนพม่านะครับ ก็มีพี่น้องชาวบ้านได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ทหารมิ่นอ่องลายได้ยิงปืนใหญ่เข้าไปทุกที่นะครับ ที่มีฐานทัพโกก้างอยู่ในพื้นที่ต่างๆ นะครับ ทำให้ทหารโกก้างหรือ MNDAA เสียชีวิตไปสองนายนะครับ บาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันที่อยู่ในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นทหารโกก้างเข้าไปโจมตีฐานทัพมิ่นอ่องลายนะครับ หลายพื้นที่ด้วยกันที่อยู่ในเมืองโก ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นทุกๆ ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนี้อย่างรุนแรงด้วยกันนะครับ พี่น้องในพื้นที่ต่างๆ หลังจากนั้นทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ นะครับ ที่ทหารมิ่นอ่องลายเข้าไปในพื้นที่ ทำให้มีการปะทะกันในวันเดียวนะครับ สามครั้งด้วยกัน ที่อยู่ระหว่างกองพลที่ 3 และกองพลที่ 6 นะครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้น ทำให้ทหารกะฉิ่นหรือ KIA วางระเบิดไว้ทุกที่นะครับ ที่ทหารมิ่นอ่องลายจะเข้าไปในพื้นที่ ทำให้มีการเสียงปืนดังขึ้นอยู่ตลอดเวลาทุกชั่วโมงนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าทหารโกก้างนะครับ ได้รายงานไปยังกองพันที่ 38 ทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆ กับหมู่บ้านขอนป่านะครับ ว่ามีทหารมิ่นอ่องลายยิงปืนใหญ่เปิดทางนะครับ เพื่อจะขนอาวุธหรือขนคนเข้าไปในพื้นที่นะครับ ใกล้ๆ กับหมู่บ้านขอนป่า ก็ทำให้ทหารกะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ต้องมาซุ่มโจมตีในพื้นที่ใกล้ๆ กับหมู่บ้านนะครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา 9 โมงเช้านะครับ ทำให้ทหารมิ่นอ่องลายเสียชีวิตไป จำนวนมากนะครับ ที่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับ ทหารมิ่นอ่องลายก็สู้รบกับทหารโกก้างก่อนนะครับ ที่จะขึ้นไปยังรัฐกะฉิ่น ก็มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ที่ในรัฐฉานภาคเหนือไปยังเมืองโกนะครับพี่น้อง ทหารโกก้างหรือทหารกะฉิ่นก็เป็นเพื่อนดีกันนะครับ มีอะไรก็จะช่วยเหลือกันตลอดเวลา ทหารมิ่นอ่องลายมาบุกโจมตีฐานไหนก็จะมีทหารกะฉิ่นหรือ KIA กับทหารโกก้างนะครับ ร่วมมือกันสู้กับทหารมิ่นอ่องลายอยู่บ่อยครั้งนะครับ ที่ในพื้นที่ต่างๆ สองกองทัพนี่ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นเพื่อนดีกันนะครับ ต้องไปสู้รบหรือช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลาที่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นหรือเมืองโกนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมานะครับ ทางรัฐกะฉิ่นหรือทหารกะฉิ่น KIA นะครับ ว่าทหารมิ่นอ่องลายได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ ที่อยู่ในฐานต่างๆนะครับ ทำให้พี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีกันอยู่จำนวนมากนะครับ ในพื้นที่รัฐกะฉิ่น แนวชายแดนของจีนนะครับ เนื่องจากว่าทหารมิ่นอ่องลายได้ใช้ปืนใหญ่นะครับ ยิงถล่มใส่ฐานที่มั่นต่างๆนะครับ ทำให้พี่น้องชาวบ้านต้องอพยพหนีกันไปแนวชายแดนของจีน ทำให้ทหารกะฉิ่นซุ่มโจมตีหลายพื้นที่นะครับ ถ้าไม่ไปซุ่มโจมตีก่อน ทหารมิ่นอ่องลายก็จะมาตั้งอาวุธใหญ่หรือตั้งฐานต่างๆนะครับ ที่ในพื้นที่ก็จะมีเกิดเหตุอย่างในโกก้างนะครับ ทหารมิ่นอ่องลายอยู่ดีๆ ก็ยิงปืนใหญ่นะครับ ทั้งๆไม่ได้สู้รบกัน แต่ทหารมิ่นอ่องลายก็ยิงปืนใหญ่เข้าไปใส่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ทำให้มีเสียงปืนดังขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ ที่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่น ก็มีการป้องกันเวรยามแน่นหนานะครับ เพื่อไม่ให้ทหารมิ่นอ่องลายเข้ามาตั้งฐาน หรือเอาอาวุธใหญ่ๆ เข้ามาในพื้นที่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารมิ่นอ่องลายแอบยิงปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ฐานต่างๆนะครับ ในรัฐกะฉิ่น ก็มีเวรยามแน่นหนานะครับ ไม่ยอมให้ทหารมิ่นอ่องลายเข้ามาง่ายๆนะครับ ที่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่น ทุกวันนี้มีการปะทะกันดุเดือดอยู่บ่อยครั้งนะครับพี่น้อง เรามาฟังอีกประเด็นครับ ในภาคสกายก็มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดเหมือนกันพี่น้อง กลุ่มพายูซอที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ใกล้ๆกับหมู่บ้านพันท่า มีทหารมิ่นอ่องลายเข้ามาในพื้นที่นะครับ ทำให้กลุ่มพี่น้องชาวบ้านหรือกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ไปซุ่มโจมตีทหารมิ่นอ่องลายนะครับ ในช่วงเวลา 3 โมงเย็นนะครับ ประมาณ 15 นาฬิกา เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ ทำให้ทหารมิ่นอ่องลายได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไป 7 นายด้วยกันนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ แต่กลุ่มปกป้องประชาชนกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ มีการเสียชีวิตไป 3 คนด้วยกันนะครับ บาดเจ็บอีกหลายคน เนื่องจากว่ามีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 50 นาทีนะครับ ทำให้กลุ่มพายูซอ กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ ได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าทหารมิ่นอ่องลายเข้ามาในพื้นที่รถขบวนประมาณ 7 คันนะครับ ทหารมิ่นอ่องลายตอบโต้ในพื้นที่นะครับ ใกล้ๆ กับสะพานคิงนะครับ ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับ เพื่อจะเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ นะครับ อย่างเช่น รัฐกะยาหรือรัฐกะฉิ่น รัฐชินนะครับ มีทหารมิ่นอ่องลายนะครับ เสริมกองกำลังเข้าไปจำนวนมากนะครับพี่น้อง อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ทหารมิ่นอ่องลายเสียชีวิตไป 100 นายก็จะมา 1,000 นะครับ ถ้าเสียชีวิต 1,000 ก็จะมา 10,000 ทหารมิ่นอ่องลายจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เวลาเข้ามาในหมู่บ้านต่างๆ แล้วมาจับพี่น้องชาวบ้าน มาจับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วมาขอกินหมูกินเป็ดกินไก่พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ ทำให้พี่น้องชาวบ้านลุกขึ้นสู้นะครับ มีหลายพื้นที่ที่ในภาคสกาย ทำให้พี่น้องทางหมู่บ้านนะครับ เวลาเจอทหารมิ่นอ่องลาย ก็จะไปร่วมกับกลุ่ม PDF หรือกลุ่ม CDF นะครับ ที่ต่อต้านทหารมิ่นอ่องลายที่ในพื้นที่ต่างๆ นะครับ แต่ทหารมิ่นอ่องลายก็ยังเข้ามาอยู่นะครับ หลังจากนี้ต่อไปก็อาจจะมีปะทะกันอย่างรุนแรงนะครับ เนื่องจากว่าทหารมิ่นอ่องลายได้เสริมกองกำลังไปในพื้นที่จำนวนมากนะครับ ที่ผ่านมาทหารมิ่นอ่องลายได้เผาบ้านพี่น้องชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 1,000 หลังคาเรือนด้วยกันนะครับ ที่ในพื้นที่ต่างๆ จับกุมพี่น้องชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 8,000 กว่าคนนะครับ มีพี่น้องชาวบ้านก็เสียชีวิตประมาณ 2,000 กว่านายนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ นะครับ ข่าวนี้ก็ได้มาจากพี่น้องชาวกะฉิ่นหรือ KIA นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่ค่อยสุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။